อันดับแรกแสดงว่าคนรวยแม่งไม่ขี้เกียจเราต้องเรียนรู้กับความเจ็บปวด เราต้องเรียนรู้กับความสำเร็จมึงจะบอกทำไม่ได้ได้ไงก็เขาทำได้ วันนี้เนี่ยกูจะขอถอดรหัสสมองพวกมึงก่อนว่าพวกมึงเนี่ยมีคุณสมบัติที่จะรวยไหม
อ่า
กูอยากรู้จริงๆอ่ะเริ่มจากมึงเลยมึงรวยไหม
ไม่รวยครับ
แล้วมึงเคยมีความฝันว่ามึงจะรวยไหม
เคยครับใช่
แล้วมึงยังทำตัวยังไงบ้าง
ยังทำตัวขี้เกียจอยู่เลย
ยังขี้เกียจอยู่เลยโอเคคุณสมบัติแรกมึงก็ตกกันนะ
ครับผม
วันนี้มึงมีเงินเก็บเท่าไหร่
ห้าพันครับ
ห้าพันแล้วมึงเคยมีเป้าไหมว่ามึงจะมีเงินเท่าไหร่
เคยครับ
อยากมีเงินเท่าไหร่
พันล้านครับ
พันล้าน กูชอบกูก็คิดกูก็คิดเหมือนมึง <laughs> มีเงินในแบงค์เท่าไหร่
แสนหนึ่งฮะ
แสนหนึ่ง
ครับ
มึงคิดว่ามึงรวยไหม
ยังไม่รวยนะพี่ยัง
ยังไม่รวย
ผมว่ายัง
อ่ายังไม่รวยนะ
ครับ
มึงว่าคนรวยต้องมีเงินเท่าไหร่
ผมว่าต้องมีอย่างต่ำน่าจะพันล้านขึ้นนะพี่ถ้าจะรวยจริงๆนะ
อ่ามีพันล้านนะพันล้านกูอยากรวย
ครับ ครับ
อยากรวยนะ
อย่าพี่
ทำงานกี่ชั่วโมงวันหนึ่ง
แปดถึงสิบชั่วโมง
แปดถึงสิบชั่วโมง
ครับ
นะรายได้เดือนหนึ่งเท่าไหร่
สองหมื่นนะ
สองหมื่นนะ
ครับ
โอเคมึงจำไว้นะมึงทำแปดชั่วโมงนะมึงมีรายได้สองหมื่นนะ
ครับ ครับ
เดี๋ยวกูจะแกะรหัสให้พวกมึงคุณสมบัติของคนรวยกับคนจนแม่งต่างกันยังไงคนรวยมึงเห็นคนขี้เกียจปะคนรวยอันดับแรกแสดงว่าคนรวยแม่งไม่ขี้เกียจแม่งบ้างานนั่นคือคุณสมบัติแรกของคนรวยคนรวยคนไหนทำงานน้อยมั่งมีไหม
ไม่เคยเห็นนะพี่
ไม่เคยเห็น
ไม่เคยเห็น
คนรวยแม่งทำงานอย่างเดียวเพราะฉะนั้นคนรวยทำงานตลอดเวลานั่นคือคุณสมบัติของคนรวยนะอย่างที่สามมึงจำไว้เลยอันนี้ทริคเลยคนรวยแม่งไม่คิดตามคนจนแต่คนจนแม่งคิดตามคนรวยถูกไหมเพราะมึงกำลังแกะรหัสกูอยู่ว่าทำไมพี่โยรวย
อืม
แต่ทำไมกูไม่เคยถามว่ามึงจนยังไงว่ากูถึงอยากรู้ถูกไหม
อืม
วันนี้พี่จะสอนให้พี่โยก็เคยทำงานเหมือนพวกเองนี่แหละ
อืม
วันละแปดชั่วโมง
อืม
ครับ
พี่บอกแล้วว่าในเมื่อกูทำงานแปดชั่วโมงแล้วเนี่ยกูมีรายได้เท่านี้งั้นกูต้องทำงานมากกว่าคนอื่นกูถึงจะมีรายได้มากกว่านี้ไม่รู้ด้วยอะไรก็ตามด้วยมนต์เสน่ห์หรือด้วยคนรักก็ตามกูจะทำงานมากกว่าคนอื่น
อืม
เราสำเร็จแน่นอนพี่ยกตัวอย่างพี่ไปเจอพี่คนหนึ่งขายลูกชิ้นอยู่หน้าโลตัสเอ็กเพรสพี่ไปยืนถามว่าลุงขายลูกชิ้นเนี่ยทำไมมันเหลือทุกวันเลยลุงบอกว่าไอ้คนแถวนี้มากินเท่านี้แหละ
อืม
อ้าวแล้วลุงไม่เคยคิดเคยฝันเลยแล้วว่าวันหนึ่งกูจะขายหมด ก็ขายหมดนะบางวันที่แบบว่าต้นเดือนคนมาเยอะเฮ้ยลุงเคยคิดแบบจะขายหมดทุกวันไหม ลุงบอกว่าเคยคิดแต่ทำไม่ได้ผมเลยถามว่าลุง ลุงขายวันละกี่ชั่วโมงลุงตอบเลยทันทีด้วยความมั่นใจเลยผมขายวันละห้าชั่วโมงห้าชั่วโมงลุงเหลือวันละน่ะเหลือกลับบ้านวันละห้าสิบไม้หกสิบไม้แล้วแต่คนซื้อไม่ซื้อ ผมถามว่าลุงอยากขายหมดไหมลุงบอกอยากทำยังไงลุง ก็ขายมันต่อไปสิเลิกสามทุ่มใช่ไหมลุงลองเลิกห้าทุ่มดูปรากฏ เลิกห้าทุ่มครับแม่งก็ไม่หมดอีกแต่ลุงขายเพิ่มจากเดิมมาอีกยี่สิบไม้นั่นคือความพยายามที่คุณลุงขายมากกว่าเดิมเพราะพี่เชื่อว่าการทำงานมากกว่าคนอื่นผลตอบรับมันขึ้นแน่นอนสุภาษิตอันหนึ่ง ที่คนชอบพูดว่าขยันแทบตายขยันผิดที่มึงก็ไม่รวย พี่จะต่อให้เองฟังเลย สุภาษิตนี้ถูกต้องแต่ไม่ถูกทั้งหมด
อืม
คุณลุงถามผมว่าในเมื่อขายตรงนี้ไม่ได้คุณลุงไปไหนผมบอกคุณลุง คุณลุงก็ไปขายที่นู่นสิบิ๊กซี
อืม
นี่คือเรื่องจริงคุณลุงหลังจากวันนั้นนำความคิดผมไปขายที่บิ๊กซีอีกสามชั่วโมงคุณเชื่อไหมว่าคุณลุงขายบิ๊กซีหมด แสดงว่าอะไรขยันผิดที่ก็ไม่รวยหรอกอย่างที่เขาพูดแต่การขยันผิดที่ของผมคือคุณได้เรียนรู้กับการขายที่เดิม คุณได้เรียนรู้กับการไปหาเวใหม่ที่จะทำให้ตัวคุณ มีทางเลือกที่ดีกว่าเดิม นั่นคือสิ่งที่พี่จะสอนว่าหนึ่ง ถ้าเราไม่ขยันหมดสิทธิ์รวย สองถ้าเราไม่คิดระหว่างที่นอกเวลาที่เราคิดว่ามันเกินเวลาที่เราทำ เรายังมีกรอบเดิมอยู่เราก็ไม่รวย เราต้องเรียนรู้กับความเจ็บปวด เราต้องเรียนรู้กับความสำเร็จทั้งหมดทั้งมวลที่คุณลุงทำอยู่หรือพี่โยเป็นอยู่คือสมองพี่โยแม่งไม่หยุดคิด แต่มนุษย์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ชัดดาวอยู่คิดกลับบ้านนอนเฮ้ยดูซีรีส์เล่นเกม นะพี่ได้เปรียบคนอื่นสิ่งที่พี่รวยวันนี้คือพี่ได้เปรียบคนอื่นจากช่องนี้ สมองพี่ไม่หยุดคิดพี่แค่ต่อจิ๊กซอว์ไปยังไงต่อยังไงเดินยังไงมึงถามว่ากูรวยอย่างนี้กูยังไม่หยุดคิดเลย กูยังคิดไปต่อไปต่อไปต่อ พี่จะเป็นนักกีฬาพี่บอกว่าพี่ไปตีแบดปกติพี่ไม่ได้ถูกสร้างมาเป็นนักกีฬาพี่ไปตีแบดที่หนึ่งและพี่โดนคนดูถูกว่า มึงอะตีไม่เก่งหรอกกูไม่ตีกับมึงหรอกมึงอะกระจอกตีไม่เก่ง พี่เป็นคนโรคจิตอย่างหนึ่ง เมื่อใครดูถูกพี่พี่จะเก็บสิ่งนั้นมาเก็บ พี่จึงลงทุน ซ้อมแบดหลังจากทำงานสามทุ่มทุกวันถึงเที่ยงคืน และพี่ใช้เวลาสามเดือนสี่เดือนกลับไปตีไอ้คนนี้พี่ชนะมัน พี่ถามว่าวันหนึ่งพี่เปรียบเทียบให้ฟัง วันนี้เราเป็นนักกีฬา เราบอกว่าเรายังวิ่งรอบสนามอยู่ห้ารอบ เราก็เป็นนักกีฬาโรงเรียน เราบอกเฮ้ยเราวิ่งห้ารอบนะเราเป็นนักกีฬาเราเก่งที่สุดในโรงเรียนเลย พอเราไปตีจังหวัดตัวจังหวัดแม่ง เราแพ้ ก็แม่งเก่งนี่แสดงว่า mindset มึงไม่ดีแทนที่มึงจะไปดูเขาว่าทำไมเขาเก่งถ้าเป็นพี่พี่เดินไปถามว่าทำไมคุณถึงตีเก่งในระดับจังหวัด คุณโยเขาวิ่งสิบรอบ โอ้โหวิ่งสิบรอบอ้าวพรุ่งนี้กูจะวิ่งสิบรอบ และสิ่งที่พี่ทำแม่งจริงวิ่งสิบรอบพี่ก็เก่งเท่ามันแล้วก็ชนะมันด้วย พอพี่ไปถึงจะเป็นทีมชาติ ไอ้ทีมชาติบอกโอ๊ยไม่วิ่งสิบรอบหรอกกูวิ่งยี่สิบรอบ มึงเคยคิดไหมใครจะไปทำได้ อ้าวก็คนที่ทำได้ก็อยู่หน้ามึงไงมึงจะบอกทำไม่ได้ได้ไงก็เขาทำได้ เขาจึงเป็นทีมชาติเพราะฉะนั้นมันอยู่ที่ mindset ของพวกมึงพี่กำลังบอกอะไรถ้าสมองเราคิดว่าเราทำไม่ได้ไม่ไงทำไม่ได้แต่ถ้ามึงนะบอกว่าทำได้ทำได้ทำได้ต่อให้มึงฝืนยังไงมึงแถเข้าไปมึงยังไงมึงก็ต้องทำได้ สิ่งที่มึงคิดมึงจำไว้ มึงต้องคิดก่อนเสมอว่ามึงทำได้สองมึงทำไม่ได้มึงไม่เก่งกว่ามันแต่มึงต้องมีความพยายามมากกว่ามัน เมื่อไหร่ก็ตามมึงเห็นไอ้คนที่มึงเก่งอ่ะแม่งหยุดคือเวลาทองมึงที่ต้องแซงมันให้ได้
อืม
เพราะนั้น ความคิดคือหนึ่งมึงต้องเริ่มจาก ความขยันก่อน
อืม
มึงต้องขยัน ขี้เกียจ หมดสิทธิ์รวย
อืม
หมดสิทธิ์ไม่มีสิทธิ์คำนั้นยกเว้นซื้อลอตเตอรี่แล้วถูกรางวัลที่หนึ่งมึงโชคดี
อืม
เพราะนั้น เปลี่ยน mindset ตัวเอง
ครับ
หาฝันให้เจอ
อืม
หาไอดอลทางธุรกิจให้เจอ
อืม
แล้วมึงลองดูว่าเขาทำกี่ชั่วโมงมึงต้องแซงเขาให้ได้
อืม
วันนี้พี่ทำแบบที่พี่เป็น
อืม
พี่จึงมีวันนี้
ครับ
พี่ก็ไม่ได้ต่างกับพวกเองสี่คนห้าคนที่นั่งตรงนี้พี่บอกเลยเองอาจจะดีกว่าพี่ด้วยในเวลานั้นพี่จะฝากพวกเองไว้ว่าการจะทำอะไรก็ตาม ถ้าพวกเองไม่มีความพยายามอันดับแรกหรือพวกเองไม่ขยันพี่บอกเองได้เลยเองก็อยู่อย่างนี้ทั้งชีวิตหาจุดยืนตัวเองให้ได้หาเป้าตัวเองให้ได้ที่จะไป
อืม
แล้วไปแบบคนบ้าให้ได้
อืม
ถ้าเองไปแบบคนบ้าได้เมื่อไหร่นั่นคือเองจะสะสมประสบการณ์มากมายก่ายกอง
อืม
พี่ไม่รู้ในเวลาที่พวกเอง shutdown ในเวลาที่เอง shutdown ห้าโมงไอ้นี่อาจจะทำงานอยู่
อืม
ไอ้นี่แม่งเก่งกว่า
อืม
พี่กล้าพูด
อืม
พวกมึงมาทำงานเนี้ยพวกมึงไม่แข่งแย่งชิงดีกันเหรอ
อืม
มึงมาอยู่บนสังคมประเทศไทยเนี่ยสังคมกรุงเทพเนี่ย
อืม อืม
มึงกำลังแข่งกับคนทุกๆคนนะเว้ย
อืม
กูก็แข่งทางธุรกิจเหมือนกันเมื่อไหร่ที่ทางที่กูหยุด
อืม
มันจะมีคนแซงกู
อืม
ถ้ากูอยากจะเป็นเบอร์หนึ่งกูอยากจะเก่งธุรกิจนี้กูต้องไม่หยุด
อืม
คนรวยแม่งไม่หยุดคิด
อืม
คนรวยแม่งทำตลอดเวลา
อืม
จำคำนี้ไว้แล้วมึงก็จะมีวันนั้น